ดวงของชาวลัคนาราศีเมษ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูกันว่าในเดือนมีนานี้ดวงของชาวลัคนาเมษจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่กำลังมองหางานอยู่นะตัวนี้นะครับอาจจะได้งานใหม่ หรือตัวคุณเองจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ งานด้านกิจการเกี่ยวกับ งานราชการนี่คือดีมากๆนะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครที่กำลังจะไปสอบนะครับ สอบงานราชการนี่คือถ่ายว่าได้ด้วยนะ เด่นเรื่องการงานนะครับอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ทำนะครับ อย่างผู้ใหญ่เมตตาด้วย ดวงผู้ใหญ่เมตตานะครับไปขอร้องขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ ที่เราเคารพนับถือเนี่ยท่านช่วยเลย นะครับใครมีปัญหาอะไรอยู่ ติดขัดอะไรเข้าหาผู้ใหญ่เลยนะครับ ด้าน อย่างที่บอกเรื่องการงานนี่คือมันเป็นเนี่ยเด่นเรื่องงานนะชาวลัคนาเมษในเดือน มีนาคมเนี่ยเป็นงานต่อยอดจากงานเดิมนะครับเด่นเรื่องเกี่ยวกับงานราชการนี่แหละหรืองานรัฐวิสาหกิจ ใครที่ มองหางานอยู่มันจะสอบได้สอบติดสมัครงานก็ได้งานในเดือนนี้ เด่นนะครับโดยเฉพาะเจ้าของกิจการนี่คือดีมากๆดวงชะตามีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะดวงดีนะครับมีโชคด้วย ใครที่อยากจะไปต่างประเทศก็จะได้ไปนะครับ มองหางานต่างประเทศหรือใครที่อยากจะมีลูกมีบุตรเนี่ยในเดือนนี้มีข่าวดีนะครับ มีการตั้งครรภ์นะ น้ำหนักก็จะขึ้นด้วย มีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะครับใครทำพวกร้านอาหารอยู่เนี่ยร้านของกินนี้ก็ดี นะครับคนโสดก็ได้แฟนดี มีดวงจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ อย่างเงี้ยนะครับดวงลัคนา ราศีเมษ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ